ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Toyota Corolla Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุด รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยความลงตัวระหว่างความใช้งานจริง ประหยัดน้ำมันและความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของ Toyota ไม่ว่าคุณกำลังมองหารถคันใหม่สำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือมองหารถ crossover ที่ทั้งสวยและใช้งานได้ดี Corolla Cross รุ่นใหม่นี้มีจุดเด่นมากมายให้คุณพิจารณา ในวิดีโอนี้เราจะพาไปดูตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก สมรรถนะฟีเจอร์เด่นๆไปจนถึงราคาค่าตัวเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่านี่คือรถ SUV ที่ใช่สำหรับคุณหรือไม่ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ยังคงสไตล์ที่ดูแข็งแกร่งและคล่องตัวเหมือนรุ่นก่อนๆแต่เพิ่มเติมรายละเอียดใหม่ๆที่ทำให้ดูโดดเด่นและพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมช่วยเสริมความมั่นใจ เส้นสายด้านข้างถูกออกแบบให้มีความลื่นไหล เสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถ crossover ส่วนด้านท้ายก็มีการปรับโฉมไฟท้ายและกันชนหลังให้ทันสมัยยิ่งขึ้น รุ่นนี้ยังมาพร้อมล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วให้เลือกสีตัวถังใหม่ๆที่ดูสดใสและราวหลังคาที่เพิ่มทั้งฟังก์ชันและความเท่ Corolla Cross ยังคงมีขนาดกระทัดรัดเพียงพอสำหรับการขับในเมือง แต่ก็ดูมีความมั่นคงเมื่อขับบนถนนใหญ่ ในด้านสมรรถนะ Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและควบคุมง่าย เหมาะสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ให้การส่งกำลังที่ราบรื่นและประหยัดน้ำมัน ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกเดินทางไกล รถรุ่นนี้ก็ให้ความรู้สึกมั่นใจและตอบสนองได้ดี หากคุณเน้นความประหยัดมากขึ้นรุ่นไฮบริดก็เป็นอีกตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม โดยผสานเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มทั้งพลังและความประหยัด นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อให้เลือกในบางรุ่นย่อย เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในสภาพถนนที่หลากหลาย จุดเด่นเฉพาะตัวของ Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า คือสิ่งที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นในกลุ่มรถ SUV ขนาดเล็กอย่างแรกคือชื่อเสียงด้านความทนทาน ในฐานะที่เป็นสมาชิกของครอบครัว Corolla คุณจึงมั่นใจได้ถึงความเชื่อถือได้และค่าบำรุงรักษาที่ต่ำ ภายในห้องโดยสารยังคงเน้นความเรียบง่าย ใช้งานง่ายพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้น ระบบ Infotainment ใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ในบางรุ่น ภายในเงียบและนั่งสบายเบาะหลังสามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ และในด้านความปลอดภัย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและอื่นๆอีกมากมาย โดยไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ในเรื่องราคา Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงแข่งขันได้ในตลาดโดยรุ่นเริ่มต้นมีราคาประมาณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐและสูงสุดที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นไฮบริดที่อุปกรณ์ครบครัน ทำให้รถรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่ประหยัดงบแต่ครบฟีเจอร์ไม่ลดความสะดวกสบายหรือความปลอดภัย การรับประกันของ Toyota และชื่อเสียงด้านความทนทานในระยะยาว ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ซื้อ สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า คือรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่มีความสมดุลรอบด้าน ปรับปรุงอย่างใส่ใจทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่ามีสไตล์แต่ไม่เวอร์ใช้งานได้จริงแต่ไม่ธรรมดาตอบโจทย์ทั้งคนที่ซื้อรถ SUV เป็นคันแรกหรือใครที่ต้องการเปลี่ยนจากรถคันใหญ่เป็นรถที่ขับง่ายกว่า ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดอย่างไรกับ Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า แล้วพบกันในวิดีโอหน้า